อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับ ก็จากตอนที่แล้วนะครับที่ลงใช้สิทธิ์ อะไรนะ โครงการ www.เราชนะ.com อ่ะวันนี้ก็ช่างแมวก็จะมาตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ต่อจากตอนที่แล้วครับ
ได้เอามาแบ่งกันด้วยเว้ย
ไม่รู้ว่าใช้ยังไงต่ออยู่เลย <laughs> นั่นตรวจสอบกันนะ ก็เข้าไปที่นะครับนี่นะ เห็นไหมนะฮะ
แมวนี่เว้ยอะไรก็จะถ่ายหมดแหละ
นี่นะ www.เราชนะ.com นะครับเอาบางคนเขาไม่รู้เยอะนะท่าน แล้วก็กดเข้าไปที่ ตรวจสอบนะครับนี่จะมี
เขาอยากได้ตังค์เขาก็ทำเป็น
ตรวจสอบ บางคนไม่เป็นก็มี ตั้งแต่ลงทะเบียนนะครับนี่สนับสนุน ครองชีพสูงสุด 7,000 บาทนะครับลงทะเบียน ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ลงตรงนี้นะครับไอ้ที่ลงแล้วตรวจสอบสิทธิ์ตรงนี้นะครับ กดสีน้ำเงิน
ลง
ใช่ไหมลงไปแล้ว แล้วก็ใส่เลข
อีก
บัตรประชาชนนะครับ13 หลักตรงนี้
เฮ้ย ปิดดีๆนะปิดดีๆนะบอกกันนะ
เจ้าแมวขอใส่ก่อนนะครับไม่สะดวกนะครับ ก็พิมพ์ใส่ไปนะฮะให้ครบ13หลักเนาะ
ปิดดีๆนะ บอกก่อนนะซูมแล้วนะ
โอเค
นี่ชื่อจริงนะครับเกิดวันที่เท่าไหร่บอกหมด
ว้าย <laughs> จริงเลย อ่ะแล้วก็ใส่ชื่อนะครับ
นะแล้วก็จะให้ถ่ายก็ปิด
ปิดก่อนเนี่ย
ทางแมวชื่อเสาวริศนะ
ก็ ลงสลีการัน นามสกุลก็ใส่ไป สีหา สีหาเหตุ โอ้ยไม่ใช่สีหามาศครับ
สีหาปัดเลย
หามาศ เกิดวันที่ ปีพศอะไรก็ใส่ไปนะครับ2046อะไรก็ว่าไป ใส่เดือนนะครับเดือนถ้าเกิดเดือนอะไรก็ใส่ไปนี่ธันวาก็ใส่ไป ใส่ไปแล้วก็ วันที่เกิด โอ้ย วันอะไรใส่ไป20 21 19อะไรใส่ไปนะครับ โอเคเส
เฮ้ยได้ด้วยว่ะเนี่ย
ร็จแล้วก็ กดคำว่าตรวจสอบฐานะนะครับ โอเค ก็จะได้นะครับ
โอ้โห
โครงการเราชนะนะครับ ก็จะ
ได้ 2,000
ใช้ได้ตั้งแต่วันที่18กุมภาพันธ์นะ2546นะครับ นี่นะ ก็ที่แมวตรวจสอบดูก็ใช้ได้18กุมภาพันธ์64นะครับ 2,000 บาทนะครับแล้วก็วันที่25กุมภาพันธ์64 1,000 บาทนะครับใช้ไงยังไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เป็นเอาไม้ผมก็ได้
ยังใช้ไม่เป็นอยู่เลย <laughs> แล้วก็4มีนา 1,000 นะครับ แล้วก็11มีนา 1,000 แล้วก็5มีนาคม64อีก 1,000 นะครับ แล้วก็6มี25มีนาคม64นะครับ1,000 นะครับ แต่สิทธิ์นี้เขาบอกว่าเริ่มต้นใช้งานนะฮะ สามารถสะสมได้ถึงวันที่31พฤษภาคมนะครับ แต่ว่าสามารถใช้มีวงเงินอยู่ วันนี้ใช้ไม่เกิน 1,000 บาทอะไรเงี้ยครับ ก็รวมแล้วก็คือ 7,000 บาทเนาะ โอเค ก็ยังไม่เคยใช้เลยนะโครงการอะไรต่างๆ ก็เพิ่งจะได้นี่เหมือนกันนะครับ โอเคครับก็เอามาฝากกันนะครับกับโครงการ เราชนะนะครับ
เราไม่ทิ้งกัน
ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับเผื่อใครยังตรวจสอบสิทธิ์ไม่เป็นก็ลองดูนะครับว่าใช้วันไหนอะไรยังไงแต่ว่าการใช้เดี๋ยว <laughs> ต้องไปสอบถามธนาคารอีกทีนะ โอเคครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับแล้วชมงาน ช่างหนูเคยใช้แล้วไม่บอกเลยความลับนี่
ที่พลิกไม่ได้เลย
ช่างหนูหยุดกล้องไงของท่านน่ะ
ฮะ